ทางใหญ่ไปบ้านนาเพิ่นเพิ่นเพิ่นอุ้มไป
อืมเพิ่นไปอุ้มเจ้านะ
เพิ่นจึงเอิ้นเพิ่นจึงเอิ้นบักท้าวบักท้าวมาซั่น
เพราะว่าเดินเท้าไป
บ่แม่น
โอ้ยรวยมา
อ่า เท้าคือบักเท้า
มักเท้าคือเดินเท้าไป
รักคือลูกนั่นล่ะ
อืม
แล้วเพิ่นก็บ่มีลูกผู้ชายบัดทีนี้
เพิ่นรักคือลูก
เพิ่นก็เลย
อืม
เอิ้นเท้า
ฮักคือลูก
ลูกคนมีเจ้าคนละบ่
เท่านั้นละสามสี่คนนั่น
ห้อมอยู่นั่นน่ะ
อืม
อืม
อ๋อผู้หญิงเบิดเลย
ผู้หญิงเบิดสี่คน
เออ
เอาหมุน
วันนี้ได้ได้เหลนได้หลานเนาะได้เหลนเนาะ
ได้หลาน ได้หลานเท่านั้นบ่ทันเหลนเด้
หลานก็ได้ผู้หญิงคู่
หลานกับผู้หญิงคู่อีก
แฝด
อืม
อ้าวมันก็อีอันนั้นก็เป็นผู้หญิง
อืม
สองคนน่ะผู้หญิงแฝด
อืมแฝด
อืม เขาก็นึกว่าผู้ชาย
ที่แม่เด็กน้อยนั่นน่ะแม่เด็กน้อยผู้หญิงอะน่ะ
หลานผู้ชายคนหนึ่งอยู่
เพิ่นเป็นแฝด
อืม
ต้นเนี่ย หลานผู้ชาย
อ่า
แม่เด็กน้อยผู้หญิงอะน่ะมีมีน้องเป็นแฝด
อยู่ ผู้ชาย อืม
คู่แฝดกัน
อืม
ลูกอามูนน่ะ
อืม
ได้ลูกสาวแฝด
อืมแล้วก็ตอนนี้ได้หลานเหลน
ได้หลานก็ได้หลานผู้หญิง ผู้ชายบ่แม่นบ่แม่นบ่
ชายคนหนึ่งด้วย
ชายคนหนึ่งหญิงคนหนึ่ง
ผู้ชายนั่นเป็นอ้ายมันเด้
สมาธิสั้น
อ้ายมัน
มันก็เป็นทั้งคู่แหละเนาะเด็กสองคนนั่นบ่บ่ดีทั้งคู่
ดี
ดีได้ล่ะ อ๋อนาฬิกาข่อยมันไว้ไสวะเมื่อคืนเนี่ยมันถอด
นั่นก็ตาบ้าง
ถอดไว้ไว้ไสวะ
โยนอย่างเดียวคุณนาง บ่เกี่ยวอย่างกับไป
บ่แม่นนะ เอาใส่ไว้ในกระเป๋าใส่วะ
เพิ่นได้เว้าให้ฟังจักเที่ยเดะก็ได้ยินเว้านี่ว่า แม่เพิ่นตายตั้งแต่ย่าพัดออกมาแล้ว
อืม
แม่ตายว่าออกแล้วรกบ่ออก
น้อง อ๋อแม่ตาย
แม่ตายตั้งแต่น้อยเลยนะย่าพัด
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยชื่อพัด เพราะว่าพัดแม่แต่
เพราะ
พัด
พัดแม่ไป
น้อยอืม
แม่พัดลูก
เออ
พัดแม่
ลูกพัดแม่
ก็เลยเป็นฝัง
ก็เลยชื่อพัดอืม
จิตฝังใจเลยว่ะนี่
ฝัง จิตฝังใจชื่อพัด
เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนใหม่อย่าไป
ลาพัดลาพัด
ซ้ำเพิ่น พัดความเมียความ เจ็บปวดของแม่ของพ่อไป ตอนนี้พ่อแม่ก็มีความสุขแล้ว
พัด ปู่กับ อาเนี่ย ก็มี คนใหญ่กับ คนน้อยคนใหญ่ผู้ชายเป็นปู่คนน้อยเป็นผู้หญิงเป็นอาบัดนี้เลี้ยงน้องที่
อืม
เป็นเป็นแม่แทนแม่ว่าซั่น
อืม
เลี้ยงน้องจนใหญ่
อาพัดเลี้ยงอาพัด
เพิ่นจั่งบ่ทิ้งกัน เพิ่นจั่งบ่ทิ้งกันเพิ่นหนีกันบ่ได้
เพิ่นหนีกันบ่ได้ญ้อนเพิ่นเลี้ยงกันมา
อืมอืม
อืม
ไม่ได้เพิ่นเลี้ยงกันมา
เพิ่นเลี้ยงกันมาแต่น้อย
อืม
อืม วันนี้ได้จ่องจำกันไว้ตรงนั้น
มันเลย
จ่องกัน
บัดที่นี่ต้องเลิกเด้อ
ผิด กันปันแม่กับลูก
เออต้องเลิกเลิกเด้อ
ตัด
ตัด
ถ้าบ่ตัดนี่
สัมพันธไมตรี
เวลาตายก็สิห่วงกันอยู่
ห่วงกันเด้อบัดนี้
เอากันไป
อืม โอ้ยเจ้าไปคอยไปนำนี่น่ะเนาะ
อืม
ได้เด้ เปลี่ยนความคิดใหม่ ซั่นก็อย่าโดนฝังกันอยู่นั่นนะ
ปู่บุตรย่าใบกับเพิ่นก็เป็นคน ทำงาน ปู่กับอาปัดนี่เป็นคนเลี้ยงน้องเนี่ยเพิ่นว่า ทีนี้น้องติดปู่นี่คือย่าใบ ติดย่าใบแล้วมั้ง ติดย่าใบแล้วโอ้ บ่แม่นแม่น้องติดปู่นี่มีปู่บุตรปู่บุตรแล้วมีอาย่า
ห่วย บังอย่างแล้วเนี่ย
ย่าใบ ปู่บุตร
บ่ได้ยินเอาไว้ใกล้ๆวะ
ปู่บุตรแล้วก็มาย่าใบ
บัง
ย่าใบแล้วก็มา เอาจริงปู่สิง ปู่สิงก็จะมา ย่าพัดนี่
น่ะอยากเว้าอย่างเว้าไป ประวัติ ศาสตราจารย์ทั้งหลาย
ประวัติศาสตร์
อืม
เพิ่นมีนำกันจักคนน่ะ ครอบครัวของปู่พรหมา
มี สอง สองสาม
ย่าปัดย่าพัด แล้วก็ผู้ใดอีก
สี่ห้านี่ห้า
ห้าคน ย่าบุญ
บ่แม่น
โอ้ย่าบุญบ่แม่น
ปู่แล้วก็มาปู่บุตร
อ๋อปู่ปู่บุตร
ปู่บุตรแล้วก็ย่าใบ
ย่าใบ
ย่าใบแล้วก็มา ย่าปัด
ย่าปัดย่าพัดห้าคน
ย่า ย่าปัดแล้วก็มาปู่สิงห์ ปู่สิงห์แล้วมาย่าพัด
เอาไหม ปู่บุตร
หกตัวนี่หก
อ่ะปู่บุตร
ผู้ชายสามผู้หญิงสาม
แล้วก็มาปู่
ปู่แล้วปู่บุตร
ปู่ปู่คนใหญ่เขาหมู่น่ะ
ปู่นี่คนหัวปี
ปาโท
คนที่สองปู่บุตร
ปู่พรหมาปู่บุตร
อืม ย่าใบย่าใบก่อน
ย่าปัด อ่าย่าใบ
ย่าใบแล้วก็
ปู่สิงห์
ย่าบ่ ย่า ปัดก่อน
ย่าปัดย่าพัด
ย่าปัดนี่แล้วก็มาปู่สิงห์
เฮ้ย ย่าปัดแล้วก็ปู่สิงห์แล้วก็ย่าพัด
ปู่สิงห์ย่าพัด
แล้วหมู่นั้นไปอยู่ไสเบิดบัดนี้
ปู่สิงห์ไปตายอยู่ชุมพร
ปู่สิงห์ตายอยู่ชุมพร
เอ้ย
โอ้สุราษฎร์
สุราษฎร์สุราษฎร์
ปู่สิงห์ตายอยู่สุราษฎร์
ปู่บุตร ปู่บุตรตายอยู่นี่ ย่าใบก็ตายอยู่นี่
ปู่บุตร อ๋อปู่บุตรย่าใบตายอยู่นี่อยู่นาใหญ่นากลางนี่
ปู่สิงห์ไปตายอยู่สุราษฎร์ วันนี้ก็เหลือสาม
อืม อ๋อเหลือสามหน่อนี่
อืม
เหลือ ย่าปัดย่าพัด
เออเหลือสองวันนี้
เหลือสองคน พรหมาก็ตายแล้ว
ปู่ก็ ปู่ก็ตายแล้วเหลือสอง
พรหมาตายแล้ว ปู่บุตรตายแล้ว
อืม
ปู่สิงห์ตายแล้ว
ย่าใบปู่สิงห์
ย่าใบตายแล้ว
ตายสี่
ตายสี่เหลือสอง
ตายสี่ยังสอง
อ๋อ แล้วลูกเต้าเพิ่นอยู่ไสบัดนี้
อยู่นี่ละนี่พวกผู้ศักดิ์ผู้หยังเนี่ยออกไปอยู่นอกบ้านน้อง อาวศักดิ์อยู่อยู่นาว่าซั่นแหละบุ
อ่ะ ย่า <coughs> ปู่มีลูกจักคนบัดเนี่ยสิบ
สิบ
อ๋อย่าแล้วปู่ ปู่หยังก็
ผู้บุตรนี่ก็มี
ปู่บุตรมีเท่าใด
มีสี่
ปู่บุตรมีสี่
อืม
แล้วปู่ย่าปัด
สายทอง สายทองสายรอง
อ๋อ
ประคองแล้วก็น้องหลานหลอดชื่อหลอด
อ๋อ แล้วบัดนี้ ผู้ใดบัดเนี่ยปู่บุตร แล้วก็มา ย่าปัด
ยาใบกันนี่
เออย่าใบมีจักคนบัดเนี่ย
ยาใบนี่มี สามสามคนนี่นะลูก
อ่าย่าใบมีสาม ชื่อหยังแหน่บัดนี้จำได้บ่
จำได้แต่ผู้ศักดิ์
จำได้แต่ปู่ศักดิ์
แล้วก็น้องสาวผู้ศักดิ์อีกคนนึงแล้วก็มีน้องชายอีกคนนึง
โอ้มีสามคนมีผู้ชายสอง
น้องชายนั่นน้องชายนั่นเป็นเป็นบ้าหมู ตายแต่ก่อนเขาแล้ว
อ๋อ
เป็นนมแล้วมึงจังตาย
อ๋อ
เป็นบ้าหมู ยังสองคนยังผู้หญิงกับ เอาศักดิ์นี่
อืมแล้วอาศักดิ์เพิ่นอยู่ไสบัดเนี่ย
อยู่ คุ้มทั้งนอกทั้งพุ่นของมัน
อยู่บ้านทะเลนี่ล่ะ
นี่ก็อยู่บ้านน้านั่นละ
อ๋ออยู่บ้านนา
อยู่กับลูกแต่ว่าลูกบ่เบิ่งอยู่ให้อยู่กันสองเท่าว่าซั่นน่ะ
อ๋อ
ลูกก็อยู่ใกล้แล้วก็ช่างหัวมัน
เออ
พ่อแม่มันบ่เบิ่งก็ช่างมัน
แล้วก็มาย่าปัดได้บัดเนี่ย
นาปัด
ย่าปัดมีจักคนบัดเนี่ย
ปัดมีสี่
ย่าปัดมีสี่ ผู้หญิงจักคน
ผู้หญิงเบิด
ผู้หญิงเบิดสี่คน <coughs> ย่าแล้วปู่สิงห์ได้บัดเนี่ย
ผู้สิงกับ ผู้สิงกับมี สี่สามหรือสี่ผู้เนี่ย
อ๋อย่าปัด
สงสัยที่เหลือคือจะ
ย่าปัดผู้หญิงเบิดมีมีชื่อหยังแหน่บัดเนี่ย
ที่เหลือจะผู้หญิง กว้าง
กวาง
ฝ่าย
ฝ้าย มูล
มูล เอ้ย
บ่แม่นมูลเด้
บ่
กวางฝ้าย
กว้างฝ่ายแล้วก็
มูล
หมุนเนาะ
แล้วครูหยังน่ะ
ลุ้น
ครูบุญครูบุญครูลุนติ
ผู้หมุนนี่นะ
ครูมูล
อืม
แล้วก็ลุน
แล้วก็ลุ้นนี่นะ
อ่า
สี่คนนี่นะ
กวางฝ้าย
หมุนลุ้น
มูลลุนอ๋อย่าปัด
อืม
ย่าปัดแล้วปู่สิงห์บัดเนี่ยปู่สิงห์มีจักคน
ผู้สิง ผู้สิงห์นี่มี สามหรือสองจำบ่ได้แล้ว
อยู่สุราษฎร์เบิด
ไปอยู่สุราษฎร์เบิด
อ๋อ ผู้หญิงผู้ชายของลูกเพิ่น
คือผู้หญิงทั้งสองเลยจั่งใดนี่แหละ
อืม
บ่มีผู้ชาย บ่เห็นผู้ชาย
แล้วย่าพัดมีจักคนบัดเนี่ย
นภัสบ่มีลูกเลย
เอาย่าพัดบ่มีลูกจ้ะ
บ่มีลูกนั่นน่ะ อยู่สองเท่านั้นบ่มีลูกนั่นน่ะ
โอ้
ขายที่ได้เงินเป็นล้านไปฝากไว้แล้วเดี๋ยวนี้ ยัง
อ๋อ
ยังอีกสองไร่ สองไร่นี่ที่ได้อีกสามล้านพุ่นเลยว่า
ให้ละสามล้านเพิ่นขายไปให้หนึ่ง
เอาละ บ่ให้ บ่ มีสามไร่ไปขายไปไร่ละล้านขายไปไร่หนึ่งแล้ว
อ๋อขายไปให้หนึ่ง
ฝากไว้แล้วว่าซั่นมีเงินฝากล้านหนึ่งนะว่าซั่นไปเอาละว่า
อืม เออดีแล้วล่ะ
แล้วก็เหลืออีกสองไร่
อืม
สองไร่นี่ ที่บ่ได้พุ่นสามล้านบ่เหลือซั่นว่า
อืม แล้วแต่
ที่อยู่ที่อยู่โคกวัด สังโฆทางออกมานั่น
อืม อ๋อเป็นว่าย่าพัดบ่มี
แต่ก่อนเป็นโคกเด้น่ะ จากบ้านจากบ้านย่าปัดออกมาหาปากทางแต่ก่อนมันเป็นโคกป่าหญ้าโคกคนจนนี่น่ะ
ย่าพัดบ่มีลูก
อืม
อืม ครบแล้วบัดเนี่ยหกคน ตระกูลของนายพรหมมาโกสูงเนิน
ก็เอวังด้วยประการฉะนี้
และชนี้รอหน้าต่อไป
ตระกูลมันตระกูลย่าคำพุ่นมันยังหลาย อันนั้นก็หกคือกันด้วยนะ
บุญญาคำมาไว้รอบหน้าต่อไปครับผม
อืมคำ